สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart ที พี เอ็น รับบิดสิริราช น้ำดื่มสิงห์ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ ท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ
สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐ
วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนเรือนขวัญแล้วก็พลอยพิมรจิตค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้นะ มาดูผู้กำกับสุดปังที่โพชอานนท์เขาบอกว่าตอนนี้
อืม ค่ะ อืม
โดนคนบูลลี่หนักมากเรื่องทำศัลยกรรมทำหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอดใจรอนะคะ
ค่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจ้า เป็นทั้งนักร้องนักเต้นเจ้าของรีสอร์ทหญิงลีศรีจุมพลเอนเตอร์เทนเวอร์ติดตามกันนะคะ
ค่ะ อื
ใช่แล้วค่ะ
ม
คุณผู้ชมคะแล้วต้องบอกว่าวงการบันเทิงของเรานะคะต้องพบเจอกับการสูญเสียซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
กับการจากไปของพี่โป้งเหน่งเชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดังซึ่งได้เสียชีวิตไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในวัย ห้าสิบเก้า ปีค่ะ สำหรับพี่โป้งเหน่งเชิญยิ้มนะคะได้เสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณ
ตั๊กแตนชลดาด้วย
ว้าว
รวมไปถึงประเด็นที่หลายคนเชียร์นักเชียร์หนาว่าอยากจะให้คุณแม่เนี่ยเล่นละครด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
เออพี่อา
บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
อีกแมตช์เดียวแชมป์วันนี้จะเป็นวันอังคารแห่งชัยชนะ
วันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด เค เอฟ ซี ได้ไงกับดิวผู้พันวันอังคาร เก้า ชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย ใหม่ Garnier Color Naturals ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติ สิบ เท่า สีผมดูสวย เด่นชัดติดทนถึง สิบ สัปดาห์ ปิดผมขาวถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากแอมโมเนีย จาก Garnier Color Naturals
ช็อปคอลลาเจนราคาเพียงแค่หลักร้อยกับคอลลาเจนไดเปปไทด์พลัสแคลเซียมตราโดนัทครับหนึ่งกระป๋อง หนึ่งแสนสองหมื่นมิลลิกรัมหนึ่งช้อน ห้าพันมิลลิกรัมรับประทานได้ ยี่สิบสี่ ครั้ง ยี่สิบสี่ วันชงง่ายใสไม่มีสีไม่ผสมแป้ง รสชาติไม่คาว ดื่มง่ายครับได้คอลลาเจน สาม ชนิด คอลลาเจนไดเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์คอลลาเจน type two กระดูกอ่อนปลาฉลามแคลเซียม L-threonate วิตามินซีวิตามินดี zinc gluconate ครบจบในหนึ่งกระป๋องโดยโรงงานของผมครับผ่านเกณฑ์มาตรฐาน จี เอ็ม พี จาก Intertek ครับผ่านเกณฑ์ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า มีเครื่องหมาย จี จี เอ็ม หรือว่า Thailand Trust Mark ครับผมขออนุญาตเปิดโปรมหาชนคอลลาเจนไดเปปไทด์พลัสแคลเซียม หนึ่งแสนสองหมื่นมิลลิกรัม สองกระป๋องรวม สองแสนสี่หมื่นมิลลิกรัม ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แถมฟรีวิตามินซีขนาด สามสิบแคปซูลจำนวน สอง กระปุก และกาแฟผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือจำนวน สอง ถุงรวม สิบ ซอง ย้ำนะครับทั้งหมด หก ชิ้น ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้น เฉลี่ยต่อชิ้น เก้าสิบเก้า บาท หกสิบหก สตางค์ สนใจโทรด่วน ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท เอช เอ ซี พี โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้
เด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยค่ะ คนทั่วไปเขาอาจจะมองว่าจะทำอะไรไม่ได้ แต่แม่เชื่อมั่นว่าเขาจะทำได้ จริงๆแล้วมันก้าวข้ามที่เขาบอกว่าเด็กพวกนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราว่าลูกเราทำได้ มันเป็นพลังใจอย่างหนึ่งให้เรายิ้มยิ้มสู้ต่อไปค่ะ
เช้าๆแบบนี้ปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่น โกโก้ครันช์อาหารเช้าที่ประสานคุณประโยชน์จากธัญพืชเต็มเมล็ดวิตามิน บี ห้า ชนิดธาตุเหล็กและแคลเซียมอร่อยง่ายๆได้ประโยชน์ทุกเช้า
Crunchy Crunch Coco Crunch
ร่างกายต้องการอาหารทุกวัน Nestle Health Science Boost Optimum ดื่มเพื่อเสริมสารอาหารเพิ่มเติมจากมื้อปกติ สร้างมาเป็นอาหารสูตรครบถ้วน สร้างให้มี หก สิ่งน่ารู้ในหนึ่งแก้ว สร้างสุขดื่มทุกวัน Nestle Health Science Boost ช่วยให้แข็งแรง
สวัสดีครับวันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมันเพราะมีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันยังมีประสิทธิภาพให้คุณมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสะดวกสบาย ที่ตอบทุกไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ Hilux Revo Double Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
แม่เก็บผงซองฟ้าๆไว้ที่ไหน
อยู่ในตู้ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูให้รสอร่อยกลมกล่อมไม่เค็มโดดชูกลิ่นหอมเครื่องเทศเจอฟ้าไทยแล้ววันหลังก็ไม่ง้อแม่แล้วสินะ
ให้งานซักเป็นเรื่องง่าย
ระวังลาบเป็ดเป็นลาบเปรอะข้าวซอยไก่เป็นข้าวซอยเกลือต้มยำกุ้งเป็นต้มยำกุ้งจัดการคราบเจ็บด้วย Attack Easy มีพลังขยี้ขั้นเทพสิบแรงมือคราบอาหารงานง่ายซักสบายด้วย Attack Easy
คาร์เนชั่นรีวอร์ดให้แลกให้ลุ้น
แถมคำขอบคุณจากที่หนึ่งความอร่อย
ยิ่งซื้อยิ่งได้แลกยิ่งซื้อ ยิ่งได้ลุ้นแค่ส่งรหัสมาที่ ไลน์ แอด Carnation Thailand สะสมคะแนนได้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ของรางวัลรวมมูลค่ากว่า เจ็ด ล้านบาทรีบซื้อส่งเลย
ความสุขของผมเกิดขึ้นได้ระหว่างทาง
เหมือนเนสกาแฟเรดครับที่ให้ความสุขจากกลิ่นหอมๆด้วยกาแฟคั่วบดละเอียดสองสายพันธุ์กลมกล่อม
นี่แหละความสุขของผมเนสกาแฟเรดครับ
ใช้เทพไทยที่มีฟลูออไรด์เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
มีฟลูออไรด์ด้วยครับยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ขอดูฟันหน่อยสิคะ
แรงยิ้มหักหน้าอยู่ชัดๆ
ไม่มีอะไร เพื่อนอะไรเฉยนะเบฟอย่า เบฟ
ซูซี่บอกแล้วใช่ไหมให้เตือนทุกวันอังคาร
วันอังคารมีอะไรอ่ะ
จำไว้นะวันอังคารวันฟู้ดแพนด้าลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรีทั้งวันทั้งแอปแพนด้ามาลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันอังคารวันฟู้ดแพนด้าถึง สามสิบ สิงหาคมนี้สั่งเลย
บันเทิงไทยรัฐ
สนับสนุนโดยอัลเลนิกชนิดเม็ดตัวยาลอราทาดีนผู้แพ้ดูแลด้วยอัลเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ตรา เอ เอฟ เอ็ม ดื่มดีน่าไรซ์เบอร์รี่สูตรน้ำตาลน้อยดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาลดีทุกคน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สิบเอ็ด เอ็กซ์ จากเวอรีนามีจำหน่ายที่ร้าน Eve and Boy และ Shopee
พาคุณผู้ชมมาดูความปังของน้องแป้งมิตรชัยนะคะ ลูกสาวของพี่เอชยา ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ธรรมดา
โอ้โห
ไม่ธรรมดานี่นะคะละครล่าสุดที่เล่นคุ้งเสน่หาละครมาราธอน
ไม่ธรรมดา เออ ค่ะ อืม